ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นการเตรียมของเซ่นไหว้พญาบึ้งให้โชคนะครับ ก็จากแฟนเพจของช่องนะครับ ให้ทางผมเป็นตัวแทนมานำเงินส่วนนี้มาซื้อของเซ่นไหว้นะครับ นี่มาลาโทษพญาบึ้งให้โชคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามพิธีกันครับ
ขอขมาลาโทษหลังจากมี
อืม
FC หลายท่านนะครับ
ถูกหวยค่ะ
ไม่ใช่ถูกหวยหรอกเขาได้รับรางวัลพิเศษนะครับ FC ได้รับรางวัลพิเศษวันนี้ก็เลย
ครับ เราก็จะตามไปที่
เราเราก็จะไปสู่สถานที่เดิมเมื่อคืนนี้แหละครับ
เอฟ ซี ของเรา
ต้อนรับเราอีกแล้วครับ
อ่ามาถึงแล้วครับเนี่ยเป็นรูเดิมนะครับ ที่รูที่สวยงามสดใสมากนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านครับ ตอนนี้เราก็จะพาทุกท่านมาที่บ้านศาลานะครับ ตอนนี้ก็เรากำลังทำพิธีขอขมาลาโทษพญาบึ้งให้โชคนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ FC หลายๆท่านก็ได้รับโชคจากตรงนี้ไปเมื่อคืนนะครับ ก็หลังจากที่เราเมื่อวานก็มาทำพิธีขอโชคขอลาภพญาบึ้งนะครับ เราก็จะต้องทำพิธีขอขมาครับ ตอนนี้ก็หลังจากท่านให้โชคให้ลาภก็มีท่านผู้ชมโชคดีไปหลายหลายท่านด้วยกันครับก็
ขอขมา มีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆมาขอขมาที่บึ้งค่ะ ก็งวดต่อไปก็
รอบรอบ
ขอให้แม่นๆแบบนี้
รอบหน้าก็ น่าจะมี FC มีโชคมีลาภอีกเหมือนเดิมครับ
อืม
ในวันนี้เองนะครับ ทาง เอฟ ซี ที่ได้ชมเมื่อคืนนะครับก็ได้จับเลขจับคู่ถูกครับ ตอนนี้นะครับทางทีมงานก็ได้มาขอขมาลาโทษนะครับ
ที่
ที่ล่วงเกินนะครับ
ได้รบกวนที่ได้รบ
ที่ได้รบกวนความสุขของยาบึ้งของเรานะครับ
ไม่ได้เอาตังค์มามานี่ด้วยเอาวาง
โอเคครับ
ได้เอาตังค์มาวาง
ตอนนี้นะครับเราก็พร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้นะครับขันห้าพร้อมกับ
ห้า
น้ำ
น้ำต้มน้ำแดงครับผลไม้
น้ำแดงน้ำ
เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะคะได้ ให้เรามาทำหน้าที่แทนค่ะ เราก็ทำให้แล้วค่ะ
ก็หลังจาก
งวดต่อไปก็
ได้รับโชคคนละเล็กละน้อยนะครับตอนนี้ก็ เราก็นำเครื่องเซ่นไหว้มาขอขมาพญาบึ้งให้โชคนะครับตอนนี้
ไม่ได้เอาตังมาโชว์เลย แบบนี้ค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
ครับ
สาธุ
สาธุงวดหน้า
ให้
รอ
ขอให้
มีแต่เจริญ
ติดตาม
เฮง
เจริญ
งวดต่อไปครับวัน
เฮง
มีโชคมีลาภอย่างนี้ตลอดไป
พระ งวดต่อไปก็ ทาง เอฟ ซี ก็รอ ชมครับตอนนี้รอชมเราจะทำพิธี ขอ เลขเด็ดฝากท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ ก็จะทำพิธีขอโชคขอลาภกันครับตอนนี้
สุนัขสุนัขร้องเพลง อ่าเรียบร้อยแล้วครับอืมก็อ่า
เรียบร้อยครับ อันนี้เราก็ทำการ จุดขอเข้ามาไว้แบบนี้จนว่าธูปและเทียนจะดับครับท่านผู้ชม
เธอถ่ายอะไรมันเธอถ่ายอะไร โพสไป
ทุกใครใครสิเถอะ สาธุ
รอบรอบรอบหน้าว่ากันใหม่
โอเคครับ บรรยากาศก็ได้ยินเสียง หวีดวิ่งเรไรนะครับช่วงนี้ พร้อมกับเสียงสุนัขเห่า